โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยสบายดี มื้อนี้กะเฮาก็สิพากันไป
สั่งไม้
สั่งไม้เนาะพี่น้องสิพาไปเบิ่งก่อนเนาะว่าสิเป็นจั่งใดว่าสิมีอยู่บ่เนาะ เพราะว่าบ่ได้ไปโดนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปสั่งไม้อยู่นี่เนาะ
แม่นลางเทื่อมันก็เบิดก็มี
มีแต่ทางอ้ายพามีไปแม่น
บางทีก็เบิด
เพราะว่า เฮาบัดเฮ็ดแนวอื่นหั้นนะก็เลยว่าบ่ได้ไปเนาะมีแต่อ้ายพามีกับป้าแหลมไปสั่งแต่ละเทื่อกันเนาะ
แม่นมื้อนี้ได้มอบหมายให้ไปสั่งไม้มื้อนี้
แม่น เป็นโรงงานอยู่อันบรรทัดอิงหังนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ทางเข้าบรรทัด
โรงงานไม้เพิ่นก็เปิดแต่อันหมู่บ้านไซบุญเริ่มพู้นใดเลาก็ได้ขาย
แม่น พอดีได้ขายให้ดินจัดสรรสองตอนนี้ก็พอแรงแล้วเนาะ
ดีได้พี่น้องแม่น โดย อยู่ในทางพี่น้องเปิดคลิปอยู่นี่เนาะ
รถมา
เลยว่าได้ยินเสียงรถแหน่สิพากันไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องว่าสิมีหรือบ่เนาะก็พอดี
โดย
ทางอ้ายพามีเพิ่นก็มอบให้สู่เฮาเฮ็ดเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่เรือนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นคาเวียกอยู่เรือน
แม่นเพราะว่าถ้าสิไปนำกันผัด สิบ่ได้เวียกตัวเองแหน่หั้นนะเพิ่นก็เวียกบ่หลายพี่น้องทางนั้นก็ได้พอดีเพิ่นอยู่เรือนเนาะสิมาขุดห้องน้ำเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคือสิยังบ่ได้หลายดอกดินแข็งแรงอีหลี
แม่น แม่น หากระแสน้ำ
พากันหมาน้ำไว้
ก็สิขุดแล้วเดี๋ยวนี้
แม่น ก็เลยว่า
ได้ซอก
สิพากันไปเบิ่งไม้ก่อนว่ะทางพุ่นก็เพิ่นก็ท่าอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็พอดีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็อยากให้พ่อตู้เพิ่นได้อันกระตูบงามเฮือนงามหั้นแหละเนาะ
แม่น โดย
ก็เลยว่าเปลี่ยนแผนใหม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเลยอยากให้ปูแป้นว่ะ
บ่อยากให้นอนแป้นจับเจือ
โดย
มันก็ สูงอยู่เพิ่นก็เลยให้ใส่แป้น
แม่น ก็เลยว่าก็ดีใจนำพ่อตู้เพิ่นพี่น้องเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาพี่น้องเอ้ย
โดย
เฮาก็อยากให้เพิ่นอยู่บ่อนดีๆเนาะ
แม่น
ก็หลายคนเพิ่นก็ช่วยพี่น้องเอ้ยน้อยก็เพิ่นอยู่สองคนเนาะก็เฮ็ดส่ำเพิ่นอยู่สองคนนั่นแหละพี่น้องอยู่กับลูก
แม่น
เฮาก็มีเวียกอยู่เรือนก็เฮ็ดพี่น้องอยู่พุ่นก็เฮ็ดหั้นนะก็ช่วยกันไปพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็บ่แม่นว่าสิแบบเฮาเฮ็ดทุกมื้อนี่ก็ช่วยเนาะด้วยความเต็มใจพี่น้องแล้วก็เฮ็ดนำกันหลายคนหั้นนะ
แม่น
ก็บ่ได้จ้างบ่ได้อิหยังดอกเนาะช่วยกัน
ช่วยกันทางนั้นก็ท่าอยู่เดี๋ยวนี้ก็ทางนี้ก็ตอบบ่ได้ว่าได้แล้วบ่เครื่องยัง
โดย แม่น เพราะว่าเราก็ยังบ่ทันมีเครื่องหั้นนะพี่น้องก็เลยบ่รู้ว่าสิได้เฮ็ดตอนใดเนาะก็เลยว่ามีเวียกก็ไปเวียกก่อนเด้อว่าพี่น้องย้านเพิ่นท่าเนาะท่าเพิ่นสิบ่มีแนวเฮ็ดก็เลยว่าย้านเพิ่นคาเวียก
แม่นไปนี่จั่ง
เลยบอกเฮ็ดเวียกก่อน
บอกกันเอาไปนี่ก่อน
บัดไปแล้วจั่งบอกกันพี่น้องจั่งใดเราก็มาเวียกทางนี้ก่อนเนาะเอาจั่งใดก็เดี๋ยวพากันไปเบิ่งไม้แป้นเนาะ
โดย
ไปเบิ่งไม้แป้นอยู่ทางโรงงานพู้นแหละพี่น้อง
ไป
อยู่แคมทางนี่เลยเนาะ บ่ติโต
เอ้า
โอ้ย เสียงหยังเด้บัดนี้
เอาห้องกัน
มาเบิ่งก่อนเนาะว่า เป็นแนวใดพี่น้องมาฮอดแล้ว เจ้าของเพิ่นก็ยังคาเวียกอยู่ สิเป็นทางหน้าทางแบบนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อควันอยู่เนาะรถกายไปกายมา ร้านเพิ่นนี่สิขายดีเนาะเพราะว่าอยู่แคมทาง ทางนี้ก็สิไปฮอดพระธาตุอิงฮังเนาะได้เห็นแต่ จอมธาตุ ออกไปทางในเมืองพู้นแหละ มันมีสองเลนเนาะ เราก็มาซื้ออยู่นี่เพราะว่ามันใกล้ แล้วก็เคยซื้อนำเพิ่น เพิ่นก็สิไปส่งพี่น้อง ถ้าว่าหลายนี่เพิ่นสิบ่เอาค่าส่ง ถ้าว่าน้อยนี่เพิ่นก็เอาเนาะ เพิ่นสิไล่ค่าส่ง ทางอ้ายเก่งเพิ่นเบิ่งอยู่ บ่อนทางอ้ายพามีเพิ่นเขียนมา งามแรงเนาะ
เพิ่นตะกี้เพิ่นปีนไปพุ่นแล้วเพิ่นย้ายมาพี่
เออ ตัวนี้บ่
4 เมตร ไม้อันนี้แหละเพิ่นนะ อันนี้มันก็แผ่นละแสนแล้วได้
โดย แผ่นละแสนบ่นี่
นี่
อ๋อ
แต่ถ้าอยากให้มันงามก็มีแต่แบบเราไปกบเอาซื่อๆ
หมายความว่าถ้าเราอยากให้มันเกลี้ยงมันงามก็ไปกบเอาเนาะ
ถ้าตัวเรียบๆงามๆก็สิแพงกว่านี้
อืม
แพงหลาย
ตัวเรียบน่ะอยู่พู้นบ่
นี่ราคา
ราคาคนละอย่างกับตัวนี้เนาะ
ไม้ก็ต่างกันไม้บ่คือกัน
ตัวนี้สิงามกว่า
นี่แต่มันสิแพงนะ
แต่ก็ส่ำใดก็ได้ดอก ไม้แป้น
นี่แพงกว่าตัวนี้ครึ่งหนึ่ง
เออ มีทุกชนิดพี่น้อง ในนี้น่ะเคยมาซื้ออันบานประตูให้ภูวงอยู่ตอนนั้น เคยมาซื้ออันให้ภูวงช่วงเฮ็ดเรือนเนาะ
หนา15
ไม้หยังน่ะ15นี่
หนา10
50บ่
15
อ๋อไม้อันแว่น ประตูแว่นก็มีเนาะ
12 13เส้น
ทางอันเพิ่นให้เอาจักแผ่นเกาะ
ใส่แป้นบ่
แม่น
19แผ่น
เออ
แล้วก็ไม้
พอดีบ่19
นะ
พอดีบ่วะ
พอดี
อืม
แต่มันก็สิมีแบบเศษมันเราก็ไปต่อเอา
โดย
มันสิเหลือแบบมันมีแต่ไม้4เมตร5เมตรบ่มีบางบ่อนอาจสิมี5เมตร
อ๋อ แต่ว่าร้านเพิ่นนี่มีแต่ส่ำนี้
อันนี้มี4 เมตร ไม้มันก็หายากแน่
ไปหาแถวในเมืองแฮ่งแล้ว บ่อยากมี
4เมตรมันบ่คืออยู่บ้านนอกนะอยู่บ้านนอกมันเฮาแนมเอาเลยต้นได้เฮาเลือก
แม่น หลายอันนั้น
ไม้น่ะมันสิงามเวลาเฮ็ดเรือนแหละไม้มันงาม
มันเป็นโรงงานเลยพี่น้องนั่นนี่นะ ทางหน้าเพิ่นก็ผลิตปูนเนาะ ผลิตอันก้อนบล็อกเนาะ
บล็อก
บ่แม่นปูน ผลิตบล็อก เพิ่นมีไม้มีบล็อกขายเนาะ อันนี้เป็นโรงงานเพิ่นเลย เพิ่นเฮ็ดในเรือนเพิ่นเลย อุ๊ย เจ้าของเพิ่นมาแล้ว
ไม่ยังละพี่สบายดีลูก
โดยสบายดี ไม้แป้น
แป้น
เอาไม้แป้น
4เมตรบ่ตัวนี้
แม่แล้ว
4เมตรอันนั้น3เมตร
แม่
ไม้แป้นนี่แป้นเท่าใดนี่แป้น
แม่ตัวนี้ลายเส้นเช้าได้อยู่ลูกงามได้เจ้าบอกว่า
เออ 120,000พู้นเนาะ
น้าก็น้าบอกไม่ได้
9
งามแน่นอนนี่กะ เพิ่นเบิ่งแทกเบิ่งก่อนพี่น้องย้านมันบ่อันน่ะ
ตัวนี้นะแห้งงามก็งามตัวนี้
เออ
ถูกสุดนะ120,000เลย
สุดชุดเลยลูก
120,000
ถูกสุด120,000เพิ่นว่า
แพงสุดนี่จ้ะ
200บาทพี่น้องแผ่นหนึ่ง
แพงชุดแต่ 200,000ก็มีเห็น
200,000ก็มีพุ่น
ปาติโต
งาม 200,000นี่แสน
บ่ฮอดแม่ย่างแม่แค้นแม่หยัง
ประมาณ200เนาะแม่นบ่
100,000อันนี้ 100 ปลาย
เจ้าเอาไปกู้บ่ลูกบ่
100 ปลายบ่ตอนนี้
ไม่ปูแป้นปูเพิ่น
ปูกะตูบก็
เอาตัวนั่นก็ได้งาม
แม่น
ได้อยู่ดอก
เลยลูก
งามแล้วส่ำนี้ก็เนาะ
ธรรมดาตัวนี้120,000นะตัวนี้สิแพงกว่าแต่ไม่ไรพิเศษแต่เบิ่งแม่มันสิงามกว่าตัวนี้
เออ แผ่นนี้ก็งาม
หนาก็หนาแต่เบิ่งกว่าหนาตะปุตะปุด
โดย
หนาเนาะ
หนา หรือว่ามันก้มด้นหรือว่ามันงามมัน
มันก็ได้ดนอยู่ได้เนาะ ก็ เป็นโรงงานเพิ่นเลย
ปลาย 3 เมตรเนี่ย4แปด 3 เมตรนี่เจ็ดอะไร
ไปส่งเลยบ่
อะไรลูก
ไปส่งเลยแล้ววะเนาะ
หลายบันไดเลยลูก
<laughs> อยู่บ่อนเก่าหั้นเดะอยู่อัน
เป็นอะไรเนี่ย
เตาถ่านน่ะ
อันนั้น80ลูก
80ตัวประตูยักษ์เนี่ย
ตัวนี้ก็80ตัวนี้ตัวนั้น90เพราะว่าไม้มันก็ละนี้ มันไม้ต่างกัน อันนี้นะไม้อันนี้ไม้อันนี้เดียวกันอะไร
ให้เก่งเพิ่นเลือกเบิ่งก่อน
ไปรถพิเศษค่ะ
รถพิเศษแล้วบ่นี่ <laughs>
ครับจ้า
เอาแต่แป้นแม่นบ่เนาะ
โอ้ยสบายดีไหม
ไป
เอาแต่แป้นบ่
แป้นแล้วก็ไม่เนาะ
เออไม้ตัวนี้นำเนาะเพราะว่า
ถ้าราคามันเท่ากันเราก็เอาตัวนี้เลย
เออ
เศษก็เป็นอย่างอื่นดีกว่าเศษลายก็ได้
แม่น
เอามาในหลุมนี้เลย
มาฮอดแล้วพี่น้องบ้านนี้ เพิ่นมาส่งฮอดเรือนเนาะอยู่พุ่นน่ะมีเสียงรบกวนหลายพี่น้องก็เลยว่ามาถ่ายอยู่พี่
ทีวีเลย
ป้าจั่งใด ในนี่นะมีงูบ่
บ่ดมหูมันน่ะ
ป๊าดเอื้อยหล้าเอื้อยหล้าขุดเลยว่าเห็นงูบ่พี่น้องหรือว่าไผ
มันจะลงหูขวบ
เนี่ยนี่เนี่ยเจาะมันคืนเนี่ย
เป็นตาย้านแท้อันนี้
มันจะเป็นแมวนี่ตีมัน
น้อง
มันขึ้นมาแล้วบ่มันยังขึ้นเนาะ
สบายดีเด้อ
ตายสบายดี
คือว่าเนาะแต่เก่ามันเป็นป่าเป็นอันนั้นอันนี้มันเลยมีระวังเอาหั้นแหละ บ่แม่นมันไปแล้วบ่แต่เมื่อคืนนี่เลย
เอาบ่อยู่ในหันหู มันคาในหูนั่นแหละ
ย้าน
มันก็ขึ้นมา
ไอ้เก่ง เพิ่นมาแทกอันนี้พี่น้องก็เลยว่าจับกล้องให้เพิ่นก่อน ทางพ่อเพิ่นก็มาส่งฮอด อันนี้เลยพี่น้องเอ้ยฮอดบ่อนอยู่เลย <laughs> ไอ้เก่ง
ไป
มาฮอดแล้ว
เด้
ลงเลยลงนี่ก็ได้
ไวไวทันใจเนาะพ่อเนาะ
บริการทันใจ
การรวดเร็วทัน
ไม้แป้นพี่น้องเอ้ยราคาก็ได้ซุมื้อนี้บ่อันนั้นคือเก่า
เอาจะเฮ็ดไว้ไว้แนวนี้ก็ได้ละ
ค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่นมาส่งเนาะแพงพี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นโอนจ่ายเด้อพี่น้องก็เลยบ่เห็นตอนจ่ายเงินเนาะทางอ้ายพามีเพิ่นโอนแล้วก็คือว่ายังบ่พอแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นรวมกันกับไม้อัน48หั้นนะจัก3ล้านเท่าใดเกาะรวมเบิดนี่นะ
3,320,000 เออ3 ล้านเนี่ยวะ
3 ล้าน3 ล้านปลาย
3 ล้าน
บิลนำธงเฮานี่
เออเป็นเรื่องอยู่ในหันล่ะ
อันอ้ายเฮาโอนแล้วแต่ว่าโอนยังบ่พอเดี๋ยวเฮาสิส่งบอกเพิ่นดอกเดี๋ยวสิส่งบอกแม่ดอก
เพราะว่า งบในงบนะยังอยู่ประมาณ
โดย
120,000นะพอ
แม่นๆพอดีสั่งมาส่ำนี้ก่อน
ขนาดเขาลดไม้ลงเลยฮะลดไม้ลงแค่แล้วก็
ทางป้าเพิ่นก็มาสบายดี
สบายดีน้องลาตรี
<laughs> เพิ่นมามื้อนี้บ่ได้ไปการบ่
ไป
เลือกเอาไม้
พักบ่นี่
บ่ได้ฝากเวียกมีก็เลยขอเขาออกมา
ก็ยังบ่
เออหยุด <laughs> เออเวียกยังบ่ทันมียังบ่ฮอดอัน
ไปแผงโทรศัพท์
นี่พัฒนาแถวนี้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
กะเนาะ แม่นมาปลุกกระตูบให้เพิ่น
อืม
เพิ่นมาแต่บ้านไกลแล้วก็บ่มีบ่อนอยู่
โอ้
มาอาศัยเฮ็ดเผาถ่าน
ก็บ้านใดบ้านในแถวนี่
ขึ้นกับบ้านดงนาคำ
เออดงนาคำเนาะ
แม่นบ้านดงนาคำหลัก12
คือว่าบ่แม่นน้องปู
บ่หนองผืออยู่ทางพู้น
เพิ่นย้ายสมโนครัวตัวเลขมาข้างในบ่
บ่หมายความว่าเพิ่นมาอยู่ช่วงแบบอยู่ชั่วคราวหั้นนะ
เออ
ก็เวลายามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็เมือ
โอ้
บัดแล้วนาแล้วเพิ่นก็มาอีก
มาหากินน้ำเมืองเนาะ
แม่นอยู่พู้นมันบ่มีบ่อนหา <laughs> บ่มีบ่อนเฮ็ดบ่อนหา
ทางลากับบ่มีแนวเฮ็ดเข้าทางออกหากินทางนอกทางหน้าเฮา
แม่นเก่งๆ
เอากันพอดีสิกระเทิน
ใช่กับบ่อยู่
ลูกชายไปดองหาบักทอง
จับก่อนเบิ่งสิเอาลงสอยก็ได้เจ้าจับก็ได้
19หลายคนดีหลายปีแก้มไก่ได้เพิ่นว่าได้ลายไม้ใหญ่ก็เฮ็ดเฮือนงาม
เออ
บ่เว้าได้เบิ่งภาพเบิ่งขวานนั่น
เจ้าก็มีปัญญาเว้าเนาะ
ถามไปพบค่ะ
ไปค้างมันนำบ่
อืม
ทาง ว่างเต็มแมงงอดตอดมือ ปั๊มรับเงินอยู่ได้
ญาติได้เต็งกันอยู่เนาะมันเต็งกันอยู่
แมงงอดได้ปั๊มอยู่ได้
กับคนเอง
มันยังอยู่เนาะ
เอาไว้ข้างนี่ก็ได้
เอาลงข้างๆนั่นแหละ เพราะว่าสิได้เอาไม้ตัวพุ่นใส่ก่อนค่ะ
หมูนี่สิใส่ก่อน
ไม่เสร็จบ่
ทับอิฐวานนี่ว่า สิท่าเอาไม้ชุมนี้เฮ็ด
คุณถามเอ้ย เจ้าก็เห็นบ่ว่ามันมีนะอยู่ในหาดนะ งูเด็กแล้ว เห็นบ่ บัว มันบ่ขึ้นมาบ่เนาะ <laughs> เอาแห่งกา อยู่ใกล้ป่าเนาะ
สิแล้วแล้ว
เอามาถัก
เอออันนั้นแหละแมงงอดนะ
อิฐว่าสิได้ ใส่เตียงแอ้มนอนธรรมดาบาดนี้รถ ได้แป้นปูงามแล้วผู้เฒ่าบัด
ญาติตามคือกัน ไม่เฮา
13 กับ 16
ขอโทษแล้วไม่แต่ว่าเฮาสิโทรบอกแล้วดอก
เออผมเป็นหยัง
ขอบใจเลยนะ
ขอบใจเด้ออยู่ดีมีแฮงปีใหม่
โดย
เออ
ไม่ถากบ่นี่
ดีปีใหม่
ทางผู้ให้ผู้ซื้อผู้ขาย
โอ้ย
อยากมันผลิตลงมา
บ่ผลิกดอกได้แหละ ตัวหลายเติบ
ได้เนาะ
แล้วพี่น้องเอ้ย
สั่งมาไว้
นี่
ค่ะ
เฮาก็สิพากันบากบาดนี้
ไม่ค้าง
พากันบากเสากันบาดนี้ ในบากตามหลังพี่น้องเอ้ยหากำลังแรกแล้วนี่ในบากเสาตามหลัง
ยังบ่ฮู้ว่า
มาตามงบ มื้อก่อนหั้นวานนี้ก็สิหยุดเฮ็ดหั้น มีแล้วไม้แต่ว่าไม้ซุมนั้นว่ามันยาวว่ะ สิเอาโต3 เมตรมาใส่มันจั่งบ่ได้ตัดหลาย บัดไปถามเบิ่งราคาผัดบัดโต ราคา3 เมตรผัดส่ำเดียวกัน
ราคามัน
เพราะว่าไม้
มันบาก
มัน
บากเสา
แบบว่าไม้บ่คือกันแล้วมันราคาสิถูก
บากแล้วแล้วก็ตอกคานมันพี่น้อง
มันก็ขึ้นไปทุกเดือนว่าแล้วก็ได้ แต่เก่านะ80คือว่าเพิ่นว่าไม้เศษไม้หยังนี่นะ
แม่น
เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นฮอดแสน
แป้นนี่แต่กี้แผ่นละแสน
แม่น
บัดนี้120,000บัดนี้ มันก็ขึ้นไปเบิด เราก็ลด
เพื่อสิได้ เฮือนหลังหนึ่งก็บ่แม่นง่าย
แม่น เลื่อยเลื่อยเข้าอีก มันเบิดบ่อนพันแล้วก็พอแล้วเพราะว่าเราเลื่อยไว้ซื่อๆหมายไว้
บากไม้ทั้งยืนบ่คือบากทั้งนอนเลยเนาะ
เพิ่นไปเบิ่งบ่อนอันพ่อเฒ่าบากไม้ก่อนพี่น้องบัดนี้
เอาใส่ลงมาบนละบาท
ย้านมันบ่เซิงบ่หยังเนาะ
ครบเลยพอดีอยู่อะ
บ่ล้มน้อยหนึ่ง
เอาล่ะเพิ่นว่าเพิ่นไปอันหาหมอพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้บอกว่า เพิ่นไปหาหมอเนาะ เพิ่นบ่สบายบ่จัก
เอาเลื่อยๆเอาก็ได้มันเป็นแบบนี้ละ
จักหน่อยเพิ่นเข้ามาถ้ามีเวียก
ทางสลาไปหาหมอ
ได้บ่ยาย
อืม
เพิ่นแซดบอกว่าอยู่เพิ่นว่า
เลาบ่สบายบ่
ได้ยินบอก เป็นนิ่วทงบีบ่เพิ่นว่า
ยังบ่ได้
เอาเลื่อยทับไว้
เพิ่นแซดมาบอก
ตาย้านเนาะ
กินทั้งเทิงเด้อเออเอาขึ้นทั้งเทิง
ไผ
เอาขึ้นทั้งเทิงจากตัวมันได้
ปลาหลา
โอ
แม่
้
ว่าทั้งคนเฒ่าทั้งเทิง
กินก่อนมันจะอยาก
กินกิน โอ้ยยายทองสบายดี
ไอ้ทองสบายดีไหม
ยูทูบเบอร์ใหม่อันนี้
สบายดี
<laughs>
คือบ่สบายดีป้านี่
ไอ้ทองอย่างเงี้ยน่าพอถัก
ผู้สบายดีป้าแหน่พู้
สบายดี
<laughs> เลานุ่งชุดบักอุ่นๆหนึ่งมา
ขอแบบน้าเลยขอ
อากาศหนาวยามมื้อนี้เนาะ
คอยถือผ้าห่มมามัน
บ้าติโต ตู้มโลดนะหนาวก็ได้ มานอนให้กำลังใจอ้ายธงอยู่นะ <laughs>
หายไอ้ทงเห็ดเลย
เออ อ้ายธงเฮ็ดก็พอแล้ว
โอ้หมดกัด หมดแดงกัด
ทางอ้ายเก่งเพิ่นแทกบ่อนสิบากพี่น้องมันก็สิบากยากหน่อยหนึ่งเนาะบ่แม่นไม้นอน
อ๋อพอถามซื้อลมนะของเสื้อ
เอาไม้แป้นลงเรียบร้อยพากันไปสั่งไม้แป้นพี่น้องก็เลยสวยเลย ก็เลยว่าบอกว่าให้พ่อเฒ่าเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนเด้อว่ะเพิ่นถมถ่านได้หลายเติบเลย ย้านเพิ่นท่าพี่น้องย้านเพิ่นบ่ได้เวียก
อะ
เพื่อเราไปสั่งแป้นมาก็สวยแหละ
เลื่อยเขาอีกเพราะว่าเลื่อยไม้ไว้สมเจ้าได้ขึ้นนั่นน่ะแล้วถ้าได้เลื่อยครับ เลื่อยเขาอีกก็ได้
ทำไมสั่งใหม่นี่บอ ฮะ
นี่ ไม่ก็ยังน้อยหนึ่งนะ
มันเบี้ยวเลยเนาะอันนี้ต้องลื้อมันอยู่ว่ะ
อย่าตัดขาดเลย
ซอยกันเอาไม้แป้นลงพี่น้องเอ้ยทางไอ้เก่งเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเนาะพอดีว่า จับกล้องเฮ็ดคลิปให้เพิ่น วานนี้ก็พ่อตู้คูณพากันขุดดินพี่น้องให้เพียงเนาะเพราะว่าทางนี้มันเป็นหน้าทางพี่น้องสูงสูงดินก็ได้ ก็ได้ว่าแปลงใหม่ ซอยกันมื้อนี้ก็ได้จักหน่อยเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดท่าเนาะไผมีเวียกก็เพราะว่าตอนแรกยังบ่ทันมีเวียก พ่อตู้คูณเพิ่นก็ถมถ่านในทางนี้ก็ ว่าติโต ให้เราเฮ็ดเวียกแล้วก็ถมถ่าน ตักน้ำมาหมาขี้เลื่อยเนาะ บากเสาไว้ เตรียมตอกไม้ เส้นทางลุ่ม ก่อนเราสิ ใส่แป้นเนาะ
เล็กตะปู <laughs> เล็กตะปูมันตอกใส่ข่าวแต่มือก่อน
อืม
ทันถอนออก ดินเนี่ยทางพุ่นน่ะสิสูงอยู่เทิงพุ่นเอียงมาทางพี่นี่สิต่ำขึ้นต่ำ
อืม
นี่บ่ได้
นี่บ่
เราบากไว้แล้วก็สิตอกหยังใส่ตอกไม้นี่
บากไว้แล้วก็มันได้บากหลายบอดอยู่
เออยังสิบากหลายบ่อนอยู่เนาะ
ที่ใส่ไม้เส้นหรือไม้
จั่งสิใส่ไม้เส้น
ตีแปด บากมันเท่าไม้เอาขีด
บากเลย
มันน่าจะแถว
อืม มาเฮ็ดเวียกพี่น้องมื้อนี้ก็ ทางไอ้เก่งเพิ่นก็แทกแล้วก็สิบากทางพี่เนาะ
ผู้บาท
ตัดแทกไว้ให้เพิ่นบาก ทางพี่ก็ บากเนาะประตูคูณเพิ่นก็ปะฮอดเตาถ่านพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาซอยลูกหลาน
เราจะมาไปใช้มันนี่ใหญ่
แต่คนไปอย่างมาลงเรือไปถ่ายคน
บ่
อืม
เออ
ซอยกัน <laughs>
มาแต่เช้าเลยรักแก ข้าวถามว่าตัดขนไม้แล้วกัน ไปหาพ่อสาว
พอดีแล้ว
ไข่บ่เนี่ยฮะ
เอาละ จะเอาเข้าไปอีกว่าไม้มันน้อย
อันนี้ตัวที่พอดีแบบเขาบอกแม่เพิ่นพอดีเขาแล้ว
ไม้มันมาน้อย
ไม่บางอยู่ใส่
บากเสาก่อนพี่น้องเอ้ย
เออมาแล้วครับ
อ่ะ มันสิได้อยู่ดอก
บากไว้ก่อนเนาะ
ก็สิยังยากกว่าอยู่ลุ่มแน่ เพราะว่าตั้งแล้ว
มาเป็นไง
เพียงแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าสิพากันบากเสาก่อนบาดนี้
แม่น
สำหรับคลิปนี้บ่าวเก่งก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ